Danger standing. We bring the kryptonite. Now tell that little punk bitch to fight. I whip his cape round the lamp post and squeeze it till he hangs and chokes up in the middle of the night. Now you think there's no one round to save ya. Think again, then do yourself a favor. Find a hiding place before I find your face and mess it up with superhuman behavior.
โอเคก็กล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ King Gamer Rocker TV นะฮะ อยู่กับผมนายซันเช่นเคยนะ แล้วก็เราก็อยู่กันในเกม The Forest Part ที่ 3 กันแล้ว โอเค วันนี้ เอ้ย จาก part ที่แล้วจำได้ไหมฮะ ที่เรือเราสร้างเสร็จไปแล้ว มัน เดี๋ยว มึงบั๊กหรือมึงอะไรเนี่ย เดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้น เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย นะ บ้าไปแล้วค่ะ เราสร้างเสร็จไปแล้วอ่ะ เอ้า บั๊กเฉยเลย ผมว่าวันนี้จะออกไปกลางทะเลสักหน่อย แม่ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงเกาะนู้นกันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะไปได้เปล่า มีฉลามอยู่ด้วย ก็ยังไม่รู้เลยนะฮะว่า part นี้จะทำอะไรดี เกาะเรือก็ เรือพังเฉยเลย สิ่ง flare จาก part ที่แล้วนี่ผมใช้ไปหมดแล้วนะฮะ จะสังเกตได้ว่าปาไปไม่มียั้งเลยกันเลยทีเดียว นะครับ โอเค ไป ลองไปดู เดี๋ยว เฮ้ย นั่นมันอะไรนะยานะ โอเคนะ โอเคนะ อย่าพึ่งนะ ฉลามมันจะอยู่แถวๆนู้น แถวนี้ยังมีนะเว้ย วันนี้เราจะมาสำรวจเกาะเล็กๆน้อยๆกันดีกว่า ทางนู้นน่าไปมาก ในป่าก็อย่างที่คลิปที่แล้วนะฮะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ได้ไปสำรวจแล้วเกิดอะไรขึ้น ตามนั้น โอเคเรามาดูเกาะโง่ๆมันมีอะไรบ้าง ผมไม่รู้ว่าเครื่องดำน้ำนี่มันจะไปดำน้ำตรงไหนได้บ้าง นะฮะ เอ้ย อะไรอะ ก้อนหิน โอเค ลองดำน้ำแถวนี้ดู นะ ไม่รู้มันจะมีอะไรเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ ดำน้ำสิลูก ดำน้ำสิลูก มันไม่มีอะไรเลย ตรงนี้เป็นอะไรที่ดำมืดๆมาก จุดไฟแช็กในน้ำได้ป่าวะ ตรงนี้คือแมปสุดแล้ว หรือเปล่า โอเค ตรงนี้แมปมันสุดแล้ว ไม่มีอะไร มันจะเป็นดำๆไปเลย จะเห็นได้ว่า นะครับ แต่เอ้ยอะไร อะไรอะ ก้อนหินเหรอวะ โอเค มีอะไรบ้างเนี่ยผมมองไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเวลาดำน้ำผม part นี้มาดำน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวขึ้นก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอเค เรื่องดำน้ำนี่ไม่ไหวเลย ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่าทำไมเรือเรากลายเป็นอย่างนั้น ทั้งๆที่เราสร้างเสร็จกันไปใน part ที่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปแถวๆนู้นกันดีกว่า วันนี้ part นี้ไม่รู้จะทำอะไรมาเดินเล่น มาเดินเดินว่ายๆกันดีกว่า ก่อนนี้จะจัด VF4 นะฮะ Battlefield 4 ก็อยากจะ cast ให้มันเป็น part เป็น game ไปก่อนนะครับ ไม่เหมือน ไอ้ที่คลิปที่ทำออกมา 2-3 คลิปนั้นไม่เคยเรียงกันเลย ไม่มีขวดทำ molotov เลยว่ะ รู้สึกอันตราย เออว่ะว่าจะศึกษาเรื่อง ทางการ craft ลืมอีกแล้ว นะฮะลืมตลอด เดี๋ยวไว้ part หน้า part หน้า กูพูดมากี่ครั้งแล้ววะเนี่ย part หน้า โอเคแถวนี้น่าจะมีขวดทำ molotov ได้อยู่นี่ไงจริงๆด้วย เยี่ยม ขอเยอะๆเลยค่ะ เจอ part ที่แล้วนี่เข็ดเลยเนี่ย โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่โดนไม่โดนไอ้นกไอ้นกไอ้นก กล่องหาย bug ยังวะมันชอบ bug บินอะ กล่องอะ ในนี้มีอะไรวะ มีก้อนหินหน้าโง่ๆแล้วก็ขวดอันหนึ่ง เรายังไม่เคยล่าฉลามกันเลย ไอ้นกไอ้นกเอาคนมานี่ ไปละบินไปละ สวัสดีพี่เต่าโหยเดินติดเต่า ในนี้มีอะไรไหมเนี่ย มันสร้างมาทำเพื่อ บ๊ายบาย อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย นะครับ ไอ้แกล้อป่าอีกแล้วกู ไม่เข็ดหรือไงเนี่ย ถามว่าเข็ดไหมไม่เข็ดหรอก แต่ถ้าเจอแบบ part ที่แล้วนี่ไม่เอาเลย มากันหลายขาเลยทีเดียว เจอพวกคนปากกูแย่แล้ว แม่ เฮ้ยเฮีย โอ้ยเป็นเรื่องที่ ดีที่เจอพี่เฮียที่นี่นะครับ แม่ เยี่ยม โอเคมีพี่เฮียอีกไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรเลยมาเดินเล่นกันก่อนแล้วกันนะนอนเนาะ โจโจ้เลย ก้อนหินนี่มันเอาไปทำอะไรได้ ครับอะไรได้ผมไม่รู้ลืมไปหมดอะ ยังเล่นไม่เป็นเลย เล่นมา3 part แล้วกูยังเล่นไม่เป็นเลย เฮ้ย หวังว่ารอบนี้จะไม่โดนตีหลับอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอเคเรามาเดินสำรวจดูนะครับ เกมเป็นเกมที่กราฟิกสวย ก่อนที่มันจะหมดรถนะครับไปรีบสอยกันมาเลย นี่ โอ้แมปมันก็กว้างพอสมควรนะเนี่ย เริ่มหิวแล้ว กินแป๊บอ๋อผิดผิดผิด มีอะไรเราให้กินบ้างเนี่ยไม่มีเลย โอ๊ยอะไรวะไอ้บ้าอีนี่สร้างผลงานอีกแล้วเหรอเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งป้าอย่าเพิ่งป้าอย่าเพิ่งนะป้าป้า ผมหิวอยู่ป้าป้าป้า ป้าไม่อยากโดนผมฆ่ายามานะป้า ป้าไปไหนละ ป้าไปไหนแล้ววะ อีป้านี่ ชอบสร้างผลงานเรื่อยๆเลยฮะสร้างผลงานเหรอฮะ ไปไหนละ อุ้ย โอ้ยเอาสักกูเสียว ตอนนี้หิวละ กลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ยแม่งบักเรือ กูสร้างเสร็จแล้วเสือกไม่เสร็จ ว่าจะออกไปผจญโลกกว้างสักหน่อย แม่อดเลย เราต้องทำการวิ่งถือแล้วถือมอลโทฟไว้อย่างงี้นะครับ เพื่อเป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โอเคบ้านอยู่ข้างหน้านี่เดี๋ยวเราจะมาล่าฉลามกันดีกว่า ตรงนี้ ซึ่งผมไม่รู้จะทำอะไรต่อ นะ อยากให้ทำอะไรก็ บอกมาได้ คอมเมนต์มาได้นะครับ รอทำอยู่ จึบจึบจึบจิบหายละ โอ้มากินเป็นหมู่คณะอีกแล้วค่ะ ขอกินก่อนนะคะ กินตีนนะฮะดีที่สุด อูมามีกันเลยทีเดียว อย่าเข้ามาเว้ยมึงเห็นขวดในมือกูอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ใครมันวิ่งวะ ใช่วะใช่วะใช่ป่าวะใช่ป่าวะ แป๊บหนึ่งนะก็ ใช่ป่ะไม่ใช่แต่ตรงนั้นนะกลุ่มใหญ่มาก นะครับ โอเคสุกเลยสิ แหม่สุกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ เอ้ากดผิด ไม่นก อะไรเก็บกด มันน่าบวกมากเลยถ้าผมใจวันนี้ผมจะบวกให้ดู แต่นี่ไม่ใจไง นกนกนก เดี๋ยวเราเก็บอะไรมั่งได้มั่งไปดูในบ้านกัน ของเต็มตัวผมเลย เก็บไม่ได้หรอ อันนี้เก็บ แต่ผมจะวางอะ วางไม่ได้แล้วเหรอขวดเนี้ยมันวางไม่ได้เหรอ โอเคช่างมัน อุ๊ย ทุบบ้านนี่กู บ้านก็พังหมดดีอะ ซ่อมไป ไม่เหลือฉัน กูว่ากูสร้างเสร็จไปแล้วนะ บั๊กเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ช่างมัน เรามาหาอะไรทำกินเกียนเล่นๆมา ไม่มีอะไรทำแล้วจังหวะนี้ ระหว่างรอโหลด VF4 นั่น ขนนกมันไปไหนวะ มึงกระจายอย่างนี้เลยเหรอ มึงกระจายอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้นก ไอ้นก ดำดิน มึงดำดินเหรอฮะ เฮ้ย ตีไม่เคยจะโดน ตีไม่เคยจะโดน ไอ้บ้าเอ้ย บินอยู่นั่นแหละ ไปนอนดีกว่า เร็วๆๆๆๆก่อนที่จะนอนไม่ได้ ไปแล้วค่ะ นอนแล้วค่ะ เราก็ต้องตื่นมากลางดึกนะ เนื่องจากคนป่านั่นเอง คนป่ามันอยู่ไหนวะ คนจะหลับจะนอนมารบกวนแหมนี่เอ้ย เอาไงวะ ฮะ เอายังไง ไปนู่นละ ไปนู่นละ โอ้โอ้โอ้ นอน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  ตอนกลางคืนไม่อยากจะทำละ เราก็ตื่นมากลางดึกต่อ มันมาโอ้โห โอ้โหไอ้บ้า เยอะถ้าจะเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะวิ่งไปไหนของมันอะ มันทำอะไร moonwalk กันนี่กันนะ เฮ้ยคนบ้าแถวนี้ชอบ moonwalk กัน ปล่อยเข้าไปครับ นะฮะแล้วกูก็นอนไม่หลับ นอนย้ำๆเลย เดี๋ยวใจเย็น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 กูเลิกกดแล้วกูเลิกกดแล้ว โอ้ย แล้วตู่จะนอนยังไงบอ เรามีธนูไหม นี่เราจะมาฝึกยิงธนูกัน โดยการยิงกากาหมๆนี่แหละ ใครมันห้าววะฮะ ใครมาเคลียร์ดิ โอ้ เห็นไหมนะนั่นอะไรครับโอ้ยมันวิ่งกันใหญ่เลยวะ นอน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 ได้ไหมเนี่ย เย่นอนได้แล้วตื่นเช้าวันใหม่ โอเควันนี้เราไปล่าฉลามกันดีกว่า ไม่รู้ว่าฉลามนี่มันฆ่าได้ไหม ฆ่าแล้วมาทำอะไรได้ดีกว่า เมื่อกี้ผมเห็นมี คนยืนอยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอคนป่าหายไปไหนวะนู่นไปข้างบนนู่นแหละ ปล่อยไปแล้วไม่เกี่ยว หวังว่าจะไม่ตุยตุยกูอีกนะ เฮ้ยกระต่าย ปล่อยมันไปปล่อยมันไป ตรงนี้น่าจะมีฉลาม นี่ไงใช่ ผมเคยมายืนเนี่ย ใกล้ๆน้ำเนี่ยแล้วก็โดนฉลามกัดตาย เป็นความคิดที่โง่มากไม่โดน นี่แหละเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉลามดำดิน อ้าวไอ้บ้า พี่ฉลามครับ หวัดดีโอ้โหมันโดนไหมเนี่ยเอ้าเฮียดำดินอีกอะ มันโดนไหมเนี่ยกูถามจริง สัตว์แม่งเลย สัตว์แม่งเลยโหไม่โดน ไม่กล้ามันยังไม่กล้าเท่าไหร่ ฉลามเนี่ยมากินตีนกูนี่เร็วมากินตีนกูนี่เร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันได้ยินเสียงเว้ย แล้วมันก็ดำดิน เชี่ยแม่งฉลามดำดิน ส้นตีนจริงๆ ทำเสียงแล้วมันจะมานะครับ แจ๊ะ ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่ โอ๊ยทำไมตีไม่ อุ๊ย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  หาอะไรเล่นอย่างอื่นดีกว่า เหมือนฉลามจะฆ่าไม่ได้ นี่เนี่ยมึง ผมไม่รู้ว่าจะไปไหนดี เราไปหาอะไรที่มันสร้างๆกันเนี่ย เต็ม รู้สึกหิวน้ำ กระต่าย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  กระต่าย กระต่ายไปไหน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 มานี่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  มันมานี่เอาตูดมึงมานี่เอามานี่ไอ้บ้าเอ้ยวิ่งซะเร็วเดี๋ยวเห็นขวดอะไรแวบแวบ แวะเก็บสักหน่อย ไอ้พวกนก ไอ้พวกนก เก็บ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  เฮ้ยตุ้มเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเดี๋ยวมึง แม่จะสร้างผลงานแบบนี้ก็ล่ะไม่ดีนะลูก part นี้ผมรู้แล้วเรามาทำอะไรเรามาสู้คนป่าดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไร โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีป้านี่อีป้านี่ อีป้านี่อีป้านี่ อีป้านี่เอาไปแดก นั่นแหละ สร้างผลงานใช่ไหมป้าเอาไปเลยโมโลทอฟ 1 EA นะครับ เดี๋ยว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 มึงมานี่มึงมานี่เมื่อกี้มึงจะตุยหลังกูอะฮะ ฮะฮะฮะ มึงจะตุยหลังกูเหรอมึงวิ่งมาดิวิ่งมาเออนั่นแหละควายโง่ ตายซะมึงทีนี้มันก็จะแห่กันมานะครับสวัสดีครับ เอาไป1 EA แดกน้ำแป๊บ ร้อนดิมึงร้อนดิร้อนดิร้อนดิเอายังไง ตายไหมสัตว์เออตายซะ เฮ้ยเย็ดเคดรอปของด้วยว่ะ สามสามซ้าย เดี๋ยวเราสร้างไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดหาแป๊บ อะไรวะอะไรวะไม่ใช่อันนี้เอ้ยอันนี้อะไร ช่างมัน สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า เออนี่ไงไอ้พวกนี้ไง เฮ้ยไม่เอาหัวดิหัวมันไม่ hardcore นี่เลย จัดไป ขาดกิ่งไม้ มือแขนขาก็ว่ากันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสับแล่เนื้อ <laughs> ไอเวน เดี๋ยว นั่นแหละ เอ๊ะจะ เฮ้ย ทำไมเป็นเสียงไม้วะ เอ้ยทำไมเป็นเสียงไม้วะ เอาละขานี้เก็บ เก็บเศษโลก เอาตีดิ เฮ้ย จะไฟใช่ไหมฮะ จะไฟใช่ไหมมึงจะไฟกูใช่ไหม เฮ้ย เก็บไปสิ ไอ้ผ้านี่ผมว่าผมมีเยอะนะ มานี่มา มา มา รับไปคนละอันเลยมา ญาติโยมมา มารับบุญมา มา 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 come on come on สวัสดีครับ มีของมาฝาก วิ่งมาดิ วิ่ง นั่นแหละโง่ เดี๋ยว มึงแยกคนละสองทางแล้วกูจะเอาทางไหนก่อนนะ เอาทางนี้ก่อนเลยแล้วกัน มึงเป็นหัวหน้าใช่ไหม โอ้ย ไอ้เวรเอ้ย กระโดดใส่กูอีก ไปไหนฮะ มึงหนีเหรอ โอ้ย อะไรวะ นี่เขาป่าอีกแหละ เป่าไปก่อนเดี๋ยวเลยดี แน่แน่ อ้าว สวัสดีครับ อือหือ กูหลบแบบดิจิตอล โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย ไปเล่นหนังเดอะฟาสไป ให้มึงจะเลี้ยวโค้งดีขนาดเนี้ย เดี๋ยว บ้านกูไม่เกี่ยว มึงออกมา มึงออกมานี่เลย ออกมานี่เลย ทะลึ่ง ทะลึ่ง ตายจะตาย ตาย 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 นั่นแหละ แม่ part นี้เราไม่กากแล้ว ชมตัวเอง เอาหัวมึงมานี่ ไหล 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 หัวไหล เดี๋ยวเอาไปเพิ่มตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเค ขัดหัวอีกสอง แล้วก็กิ่งไม้อันนึง หัวไปไหนแล้ววะ เอาหัวหาย เดี๋ยว หัวหายไปไหน หัวหาย หัวหายอะ อะไรวะ หัวสองกิ่งไม้หนึ่ง จำได้ว่าฆ่าไว้ตรงนี้แถวๆนี้ตัวหนึ่งไม่ใช่วะ อ้าว หายไปไหนไม่รู้ช่างแม่ง กิ่งไม้อันนึงนะ คนป่าคนนึงสองคนนะ อันนี้ไงเนี่ย หัวหายอะ เจ๊นี่ชอบสร้างผลงาน ผมจำได้ โอเค ได้มาหนึ่งหัวละ ขาดอีกหัวว่ะ เฮ้ยอีกหัวผมหายไปไหนวะ นี่ดิ จะบอกจมน้ำอะ หัวจมน้ำอะ หัวจ๋าหัวจ๋าอยู่ไหนวะ หัวมึงหายไปไหนวะ เอานี่แขนขามันนี่เก็บไว้แดก ยิ่งไม่มีอะไรจะกินอยู่ อุ้ยขากระเด็นเลยทีเดียว เฮ้ยดรอปไป อะไรอะเก็บไม่ได้หรอ ไม่ได้ไม่เป็นไร ขาดหัวขาดหัว โอเค เดี๋ยวเรากินอาหารก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เรียกอาหารแล้วเนี่ย ตีนเนี่ย เดี๋ยวเราไปล่าหัวคนมาอีกสักอัน หัวคนป่า เมื่อกี้เห็นมันเดินดุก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 อยู่แถวนี้นี่หว่า หายไปไหนละ nice ขานี้มันน่ากินจริงๆเลย ส้นตีนเหลืองๆเนี่ย เน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ มาเล่นไร้สาระเฉยๆก่อนจะจัด เดี๋ยวไม่ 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 เกือบไหมแล้วไหมล่ะ นั่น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 เดินอยู่สองตัว เดินอยู่สองตัว ว้าว อ๋อมีสองขวดพอดีเลย เห็นแล้วหนึ่งคน เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นั่นมันดำดินแล้ววะเนี่ย กี่ตัววะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย มาเยอะกันจังวะ ทางนี้สอง ทางนู้นสอง นะครับ เราจัดทางนี้ดีกว่า ใกล้ดิ หรือไม่ก็สับหัวไอ้คนเนี่ย เนี่ย ถ้าสับได้นะ ดูลองดูก่อน แบกศพมันได้เว้ย แบกกลับไปชำแหละที่บ้านนะกู <laughs> ขาหมกหลังบ้าน ไปอยู่กับเพื่อนมึงซะ มีไฟฉายด้วย โอเค เอาหัวมึงมานี่ ไม่ใช่แขนสิวะ เออ หัว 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 อย่ากิ้ง อย่ากิ้งลูก และแล้วเราก็ได้ชาบู ชาบู โอเค มีอะไรให้กูสร้างอีกไหม มือ หัว โอ้ย ทำไมอันนี้มันเยอะจัง ไม่มีแล้ว นี่คืออะไร อ๋อ มึงเห็นไหมเนี่ย ใครเข้ามาจะเป็นแบบนี้ เออ ใช่ ผมสงสัยว่า ไอ้นี่มันคืออะไรวะ ไม่ใช่ละ ไอ้บาย เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่อะไรอะ แรบบิท ที่จับกระต่ายเหรอ น่าจะใช่ที่จับกระต่าย ใช่วะ ไม่แน่ใจ โอ้ย ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ใช้น้อยมาก โอ้โห น้อยก็จริงอะ แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไว้ตรงนี้แล้วกัน เอา อย่างนี้ โอเค ไม้สามอัน กิ่งไม้สามอัน โอเคนะครับ ไป ไม่มีอะไรทำเนี่ย เราก็มาสร้างเป็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆของเรา สองละ ถ้าผมพร้อมเมื่อไหร่ผมจะไปลุยตัวที่เจอ part ที่แล้วนะ อ่ะ ทำไมมึงตัดไม่โดนสักทีวะ มันต้องอย่างนี้ดิ เราได้ยังอะ กิ่งไม้ เดี๋ยวตัดไม้ก่อน โคนแล้วก็ เรียบร้อย เดี๋ยวไปตัดกิ่งไม้กัน เอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ ตัดต้นไม้กันก่อน หวังว่าจะไม่มีใครมาตุยหลังตูนะ ฝนตกแบบนี้แน่ว่ะ อาจจะโดนลุมตีก็ได้ เดี๋ยว เอ้ย ตีไม่โดนอีก โอ้ยต้นมันใหญ่มากท่านผู้ชม ไม้เด้งไม้เด้ง ไม้มานี่ ต้นไม้ต้นไม้มานี่ เก็บนี่ นี่คือเวลา การเอาไป3อัน ทางไหนถึงไหนแล้ววะ โอเคไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยวิ่งมาอีกทีนึง วิ่งสิลุก เราสร้างกับดักอะไรก็ไม่รู้มา1อัน ใกล้เสร็จละขาดอีกอัน นะคนทำไมมันดำดินอย่างนั้นวะคนป่า มันตีกันเองมั้ง โอเค แล้วเราก็ได้ อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ สร้างมั่วๆถ้ากูโดนนี่กูจะตายไหมเนี่ย ถ้าคนป่านมาปุ๊บโดนไอ้นี่ปั๊บ กิ่งไม้หล่นปุ๊บยังไงอะอย่างเงี้ย วับอ๋อ แล้วก็ขึ้นใหม่อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค เดี๋ยวไว้ผมจะลองดูนะ โอเคครับวันนี้ก็ เราก็ได้เล่นไร้สาระไปนิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรทำนะก็เข้ามาเล่นก่อนจะไปลุยเกมฟอร์มใหญ่ กัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่รับชมกันนะครับ วันนี้เราก็สร้างได้เท่านี้แหละ หาอะไรสร้างนะฮะแล้วก็บั๊กเรือหายไปโอเคไม่เป็นไร เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ part 4โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ